การนำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสีสันเส้นสายลายปัก อัตลักษณ์ผู้ไทยเหล่าใหญ่ โรงเรียนเหล่าใหญ่วนาสณฑ์ผดุงเวทย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 สีสันเส้นสายลายปัก สะท้อนอัตลักษณ์ความเป็นชนภูไทบ้านเหล่าใหญ่ ด้วยเอกลักษณ์ลายปักบนผืนผ้าเย็บมือที่วิจิตรงดงาม โดดเด่นด้วยลายเฉพาะของชาวภูไท นำมาสู่การจัดกิจกรรมผ้าเย็บมือของโรงเรียนเหล่าใหญ่วนาสณฑ์ผดุงเวทย์ ที่มาและความสำคัญของผลงาน เนื่องจากชุมชนเหล่าใหญ่มีผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อในเรื่องของผ้าเย็บมือ สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคปัจจุบัน ที่มีความหลากหลายในเรื่องของการแต่งกาย โรงเรียนเหล่าใหญ่วนาสณฑ์ผดุงเวทย์จึงได้สืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามด้านการแต่งกายนี้ไว้ โดยผ่านกิจกรรมสีสันเส้นสายลายปัก อัตลักษณ์ผู้ไทยเหล่าใหญ่ ให้นักเรียนเห็นถึงความสำคัญของเสื้อเย็บมือ ตลอดจนสามารถต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่สามารถสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่นักเรียน วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินการ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของการปักลายเสื้อผู้ไทยเหล่าใหญ่ ส่งเสริมให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ งานปักเสื้อผู้ไทยเหล่าใหญ่ รวมทั้งเผยแพร่ลายปักเสื้อผู้ไทยเหล่าใหญ่ ฝึกนักเรียนให้มีความขยันอดทนในการทำงาน รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน รู้จักคุณค่าของเงิน การประหยัดอดออม ขั้นตอนการดำเนินงาน การวางแผนออกแบบ หรือ Plan คือการวางแผนการดำเนินโครงการ ประกอบด้วยการออกแบบโครงการให้ความรู้แก่นักเรียน ได้เห็นความสำคัญของผ้าเย็บมือ ศึกษาแนวทางการทำเสื้อเย็บมือ ตลอดจนศึกษาตลาดหาช่องทางการขาย มอบหมายหน้าที่รับผิดชอบให้แก่ครูและนักเรียน การปฏิบัติหรือ Do คือการดำเนินการผลิตเสื้อเย็บมือ โดยคำนึงถึงหลักการ 4P ประกอบด้วย Product หรือสินค้า Price ราคา Place สถานที่ และ Promotion คือการโปรโมท ซึ่งในขั้นตอนนี้นักเรียนจะได้มีบทบาทเป็นผู้ผลิตและผู้ขายสินค้า การตรวจสอบหรือเช็ค คือการตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์เสื้อเย็บมือ ก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้า โดยคำนึงถึงความสวยงามของลวดลาย ความสะอาด และคุณภาพโดยรวมของชิ้นงาน การปรับปรุงแก้ไขต่อยอด หรือ Action คือการนำความคิดเห็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์มาปรับปรุงคุณภาพให้ดียิ่งขึ้น รวมทั้งการพัฒนาต่อยอดสินค้าให้มีความหลากหลายมากกว่าการผลิตเสื้อ เช่น การทำกระเป๋าใส่โทรศัพท์มือถือ การผลิตแผ่นรองนั่ง หรือการทำโบผูกผม เป็นต้น ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์ และประโยชน์ที่ได้รับ ด้านผลการดำเนินการ นักเรียนเข้าใจขั้นตอนการทำกิจกรรม ได้ฝึกปฏิบัติกิจกรรมปักผ้าเย็บมือ นักเรียนสามารถปักลวดลายได้อย่างสวยงาม ผลสัมฤทธิ์ นักเรียนสามารถปักลวดลายเป็นเสื้อเย็บมือได้ และมีผลสัมฤทธิ์ในวิชาการงานอาชีพในระดับดีขึ้นไป นักเรียนสามารถผลิตเสื้อเย็บมือปักผู้ไทยตามรายการสั่งได้อย่างมีคุณภาพ ครบถ้วน และมีทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ ประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนมีความสามัคคีในหมู่คณะ เนื่องจากทุกคนจะร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ นักเรียนมีวินัย รับผิดชอบตามเวลาที่นัดหมาย รู้จักการเก็บออม และมีความภาคภูมิใจในการปักลายลงบนเสื้อ เกิดความตระหนักในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และรู้คุณค่า มีภาวะผู้นำและผู้ตามที่ดี ปัจจัยความสำเร็จ ได้แก่ ความเอาใจใส่ของครูผู้ควบคุมดูแลกิจกรรม และครูประจำชั้นของนักเรียน ความสนใจในงานอาชีพของนักเรียนทุกคน การสนับสนุนกิจกรรม และการให้กำลังใจจากผู้บริหารสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียนให้ความร่วมมือและเอาใจใส่ในการจัดกิจกรรม ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ นักเรียนมีวินัยในตนเอง มีความซื่อสัตย์สุจริตในการทำชิ้นงานอย่างตั้งใจ และมีคุณภาพ การเผยแพร่และได้รับการยอมรับในกิจกรรมสีสันเส้นสายลายปักอัตลักษณ์ผู้ไทยเหล่าใหญ่ ได้มีการเผยแพร่โดยร่วมจัดนิทรรศการร่วมกับชุมชน หน่วยงานต่างๆ และมีการเผยแพร่บนเว็บไซต์ของโรงเรียนและสื่ออื่นๆ การได้รับการยอมรับ ได้เป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 ไปแสดงผลงานในการประชุมสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนดีประจำตำบล โครงการ 1 โรงเรียน 1 อาชีพ 1 ผลิตภัณฑ์ ระดับภูมิภาค ได้เป็นตัวแทนของกลุ่มโรงเรียนเมืองกุฉินารายณ์ ร่วมนำเสนอกิจกรรม ในมหกรรมรวมพลังเรียนรู้เชิดชูครูไทย 20 ปี สพฐ.รางวัลที่ได้รับ ได้รับโล่รางวัล การนำเสนอผลงานดีเด่น Best Practice ระดับดีเยี่ยม ได้รับโล่รางวัลดีเยี่ยม โรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ประจำปีการศึกษา 2565
เส้นสาย จะบรรลุผล สุขกายสุขใจ เพชรงามชุมชนคนกล่าวขานแสนเชิดชัน